เห็นโอ้ย วิวสวยดี ก็เบิ่งด้วยตาเปล่านี่จะแนมเห็นข้างล่างนี่โอ้ยสุดยอดเลย โอ้อาจสิแดดจังหน่อยนะครับ ที่นี่เงียบสงบนะครับ อืมแต่ย่างไปทั่วๆนะครับ โอ้ยสวยงามสวยงาม มีน้ำครับ น้ำออกมาจาก ภูเขาก็มีน้ำซึมออกมานะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่นะครับ มีบันไดหน้าเป็นตะเบิ่งแน่นะครับ บ่ฮู้ว่าที่นี่คือ คือมีหยังเนาะครับ เป็นวัดหรือเป็นหยังบ่รู้นะครับเกี่ยวกับพุทธศาสนานี่แหละครับ อันนี้เป็นบ่อนะครับเนาะ ข้าเจ้าก็น่าจะเลี้ยงปลานะครับ มีครับงูก็มีเนี่ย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  งูน้อยตัวหนึ่ง งูน้อยตัวหนึ่งนะครับ งูน้อย มันลี่อยู่นะครับ นั่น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  มันลี่ โอ้ตัวนี้ นั่นไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พญานาคน้อย ปลานะ ปลาบอนครับโอ้ปลาเข็งปลาเข็ง ย่างไปเล่น ตกน้ำซะเนาะ ปลาปลา นึกว่าให้อาหารมาเลี้ยนมารีบรีบรีบมา ไม่ได้อาหารมาเกลือแล้วเฮ้ย สมอยู่ซื่อเนาะ นึกว่าเขาเอาอาหารมาให้เพื่อนนะ มันเคยกินได้นี่ มันเคยกินอาหารครับนึกว่าคนเอาอาหารมาให้มัน อืมเดี๋ยวผู้ ปลามันละลายแท้โอ้ โอ้ยโหนี่เอาขนมมาให้ก็ดี อืมนึกว่าคนเอาอาหารมาให้มัน